คาบูจะแปลงเป็นหัวฉีดนะครับ แปลงคืออะไรเอาชุดสายไฟหัวฉีดครับมาใส่พวกท่อ ID ต่างๆนะครับ กล่องไฟนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เอามาใส่เครื่องคาบูอุปกรณ์ของหัวฉีดนะครับ แต่เครื่องเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันให้จบนะครับ เดี๋ยวผมพยายาม ถ่ายให้ดูว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้างประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ประกอบด้วยดูอุปกรณ์กันไปด้วยนะครับผม ดูสักน้อยนึงนะครับ อันนี้คาบูนะครับ อันเนี้ยเครื่องคาบูจะแปลงเป็นหัวฉีด แต่ผมก็ได้ถอดอะไรเป็นบางส่วนบ้างละ นะครับ อันเนี้ยคือคาบูนะครับ คาบูจะแปลงเป็นหัวฉีดนะ จะแปลงคืออะไร คือเอาชุดสายไฟหัวฉีด นะครับ ชุดสายไฟหัวฉีด เอามาใส่คาบูนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่า ในการแปลงแล้วจะ ได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือชุดสายไฟผมแย่เข้าไปแล้ว อันนี้ชุดสายไฟหัวฉีดนะ ชุดสายไฟหัวฉีด นี่คือชุดสายไฟหัวฉีด ผมได้ไล่ ยัดเข้าไปแล้ว ชุดเดิมของคาบูผมปลดออกทิ้งหมดแล้วนะครับ นี่ ชุดเดิม อันนี้ชุดเอาชุดใหม่นะครับเอาชุดหัวฉีด ผมได้ ยัดเข้าไปในกล่อง ยัดเข้าไปในซอกแล้ว อันนี้เอาไม่ได้ตัดต่อนะ เอาชุดหัวฉีด ชุดสายไฟหัวฉีดมาใส่เลยนะครับ เนี่ยสายไฟพวกนี้ไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ชุดสายไฟพวกนี้ เอาชุดของหัวฉีดมาใส่นะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในรถกันนะครับ ว่า ภายในรถ ผมได้ตัดต่ออะไรบ้างไหม ไม่มีนะครับ อันนี้คือชุดกล่องของเขานะครับ ไม่มีนะครับ อันนี้ คือชุดกล่องนะครับ กล่องหัวฉีดนะครับ ไอชุดหัวฉีดนะครับ กล่องไฟหัวฉีดนะครับผม แล้วก็ชุดสายไฟนี้ก็ไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ก็เอามาเสียบได้เลยนะครับผม มาเสียบได้เลยนะครับ พวกนี้ก็ลงโครงรถไว้ ลงกราวนะครับ ใส่กราวก็ลงกราวไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะครับผม เดี๋ยวค่อย ถ่ายให้ดูกัน ไปเรื่อยๆนะครับผม กรองอากาศผมได้ถอดออกแล้วนะครับ กรองอากาศได้ถอดออกแล้วนะครับ ชุดสายไฟ ปลดออกไปแล้ว แล้วเอาชุดหัวฉีดใส่เข้าไปแล้วนะครับผม ก็นี่พวกจานจ่ายต่างๆก็ ไม่ได้ใช้แล้วนะ จานจ่ายของหัวฉีดนะครับ จานจ่ายของคาบูไม่ได้ใช้แล้ว กรองอากาศก็ไม่ได้ใช้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีอะไรเพิ่มเติมมา ก็ดูกันเอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้เอาไว้ หลังจากที่รื้อแล้วก็ประกอบแล้วก็ใส่ เดี๋ยวดูกันว่าสภาพมันจะเป็นยังไง ถ้ามันเป็นหัวฉีดแล้วนะครับ เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดให้นะครับ พวกนี้อาจจะพ่นสีให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวห้องเครื่องล้างให้แน่นอนนะครับ ห้องเครื่องพวกนี้เดี๋ยวต้องทำรถให้สมบูรณ์ให้วิ่งได้ก่อนนะครับผม ก็ ประมาณนี้ก็หลายอย่างอยู่นะครับ เรื่องชุดระบบไฟไม่ใช่ว่ามาใส่ปุ๊บแล้วมันจะวิ่งได้นะครับ มันต้องมีอะไรอีกหลายๆอย่างเยอะแยะมากมายนะครับผม ก็ ดูกันไป ประมาณนี้ก่อนครับอันนี้คือประเก็น ID นะครับถอดออกมาแล้วไม่เหลือนะครับประเก็น ID เละตุ้มเป๊ะก็ต้องเปลี่ยนของใหม่นะครับ อันนี้คาบูก็ได้ถอดออกมาแล้วก็ดูกันเอานะครับเนี่ยประเก็นตรง ID ต้องมีนะครับผมซื้อมาแล้ว นะครับ ต้องมีนะครับรายละเอียดก็ต้องเก็บนะครับ แผ่นปิดตรงนี้ ก็ ไอตัววิทไอ น้ำมันเบนซินนะครับที่เป็นของคาบูก็ถอดออกไปแล้วก็ใส่แผ่นปิดนะครับ ใส่แผ่นปิดไปเรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับใส่แผ่นปิดเรียบร้อยนะครับ ใส่แผ่นปิดเดี๋ยวดูตาน้ำต่างๆนะครับถ้าตาน้ำไม่ดีก็ตอกเปลี่ยนทิ้งกันไป นะครับผมก็ประมาณนี้ นะครับ ประเก็นเปลี่ยนใหม่นะครับ ท่อน้ำเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าท่อน้ำของคาบูกับหัวฉีดมันคนละอย่างกันนะครับมันคนละทางกัน นะครับเดี๋ยวมาดูตอนประกอบกันเดี๋ยว ตาน้ำ เดี๋ยวผมดูก่อนเดี๋ยวผมต้องตอกให้นะครับ อันนี้ท่อน้ำก็เปลี่ยนให้นะ ท่อน้ำ เดี๋ยวดูท่อน้ำหัวฉีดนะครับท่อน้ำหัวฉีดมันจะ ไม่มีไอ้เดยเล็กๆนี่ออกมานะครับ ท่อน้ำ ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ท่อไอเสียได้ถอดออกไปแล้วก็มาดูนะครับ ท่อไอเสีย ก็อันนี้ของเดิม นะครับของเดิมจะยาวประมาณนี้นะครับ แล้วมาดู ของหัวฉีดนะครับ ของหัวฉีดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หัวฉีด จะออกมารูเดียวนะครับแต่ของคาบู มันจะออกมา2รูนะครับ ใส่กันไม่ได้นะครับเพราะของคาบูก็ ไม่มีรูให้ฝังเซ็นเซอร์นะครับออกซิเจนเซ็นเซอร์ นะครับ แล้วก็หลังจากนี้ผมก็ จะไปให้ร้านเขาตัดคอนี่นะครับ ตัดคอนี่ นะครับแล้วก็ให้เขาเดินงอแป๊บขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่างนั้นก็ให้เขาตัดนี่ออกนะครับ ตัดนี่ออก แล้วให้เขาเชื่อมนะครับผม ตัดตรงนี้ออก แล้วให้เขาเชื่อมนะครับไออันนี้ไม่เอานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หรือ ข้ออ่อนถ้ามันผุ เดี๋ยวคุยกับลูกค้าอีกทีนะครับว่าจะเปลี่ยนข้ออ่อนไปเลยไหม นะครับ หรือเอาแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ เอาให้มันสมบูรณ์ก่อนนะครับอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับผม ก็อันนี้ก็ ของท่อ ของหัวฉีดนะครับจะมีออกซิเจนเซนเซอร์นะครับผม ออกซิเจนเซนเซอร์ อันนี้ของคาบูมันจะไม่มีนะครับของคาบูจะไม่มีนะครับคาบู ไม่รับรู้อะไรนะครับเอาคาบู จ่ายน้ำมันลงอย่างเดียวนะครับผม ของหัวฉีดจะมีเซ็นเซอร์ ท่อไอเสียฝังอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อคายไอเสียออกแล้วก็ออกซิเจนเซนเซอร์ตัวนี้จะรับรู้ว่ามันคายออกมาเท่าไหร่ก็ไปสั่งจ่ายน้ำมันให้มันแม่นยำขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็จะตัดตรงนี้แล้วเอาตรงนี้เชื่อม โอเคตามนั้น นะครับ นี่ท่อของหัวฉีดนะครับ จะมีแค่2รูนะครับดูดิเอาคนละทางเลยนะ ที่มันจะขึ้นไปลิ้นปีกผีเสื้อนะครับน้ำ ที่จะขึ้นไปลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็ท่อนี้ นะครับผม อันนี้ก็ ของคาบูมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่อมันคนละทรงกัน นะครับดูกันเอานะครับ แต่ระยะโค้งเหมือนกันหมดนะครับระยะโค้งมันผิดแค่ตรงปลายเนี้ยนะครับที่จะไปเลี้ยงลิ้นปีกผีเสื้อนะครับผมเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวตาน้ำเดี๋ยวผมดูก่อนถ้าอันไหนผุก็ตอกทิ้งไปเลยนะครับ อันไหนไม่ดีผมก็พยายาม โละทิ้งให้หมดนะครับลูกค้าจะได้ใช้สบายใจ นะครับ แม้กระทั่งเซ็นเซอร์ต่างๆท่อไอเสียเนี่ย ผมก็ต้องเอาไป ใส่ท่อเป็นหัวฉีดนะครับผม ตาน้ำนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังผมพยายามแคะดูแล้วไม่รั่วนะตาน้ำเอามันไม่ผุนะ แล้วก็ ผมลองพยายามแคะแล้วก็ตัวนู้นอ่ะผมลองแคะดูก็ยังไม่เท่าไหร่ก็เลย ตอกเปลี่ยนไปเลยนะครับ1ตัวผมเปลี่ยนให้ไป1ตัวนะครับ ตาน้ำอันนี้ผมแคะดูหมดแล้วไม่รั่วนะตาน้ำมันยังไม่ผุนะ ตาน้ำยังไม่ผุ โอเคครับเดี๋ยวลองประกอบไปเรื่อยๆอันนี้ประเก็น ID นะครับใส่เข้าไปละ เนี่ย เกน ID นะครับ อันนี้ ID หัวฉีด เดี๋ยวประกอบเข้าไปกัน ท่อ ID ใส่แล้วนะครับคอวาล์วน้ำนะครับเสื้อวาล์วน้ำนะครับ ใส่เข้าไปละ ขัดก่อนนะครับ ขับให้สะอาดนะครับผมใช้ จะมีเครื่องปั่นนะครับเพื่อไม่ให้มันรั่วนะครับ ก็ฝานี้ก็ขัดให้สะอาดนะครับแล้วก็ไปตัดโอลิงมาใส่นะครับ ท่อแป๊บเหล็กก็ใส่แล้วดูกันเอานะครับ ท่อแป๊บเหล็กใส่เรียบร้อย ท่อ ID ใส่ให้เรียบร้อยหัวฉีดนะครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวไล่เก็บไปเรื่อยๆ อ่ะเดี๋ยวเอาไปทีละสดนะครับอันนี้ปั๊ม power นะครับ ที่ผมต้องการนะครับเวลาหมุนพวงมาลัยต้องชดเชยนะครับไอ้สวิตช์แรงดันเนี้ยเห็นไหม เครื่องคาบูไม่มีนะอันเนี้ยเครื่องคาบูไม่มีก็ต้องเปลี่ยนปั๊ม power ใหม่ นะครับปั๊ม power แล้วก็ มูเล่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับไอ้นี่มูเล่ ร่องเดียวนะครับ ไอ้นี่มูเล่ร่องเดียวสายพานก็ ร่องเดียวนะครับอันนี้มันเป็นสายพานมีเขี้ยวหลาย หลายร่องนะครับก็ต้องเปลี่ยน นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนมูเล่นี่ด้วยนะครับมูเล่ตัวนี้นะครับ มูเล่ตัวนี้ นะครับ นี่ก็เปลี่ยนพูดง่ายๆว่าเปลี่ยนสายพาน เปลี่ยนปั๊ม power นะครับเปลี่ยนมูเล่ ปั๊มน้ำนะครับไอตัวมูเล่เนี่ยเขาเรียกที่มันติดกับปั๊มน้ำนะครับ เพื่อจะได้ สายพาน ที่มันเป็นร่องแบบนี้นะครับ4ร่องนะครับ ปั๊ม power สาย power นะครับเส้นนี้มันเป็น4ร่องนะครับ ก็ เปลี่ยนยกชุดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ บวกกับสายพานนะครับ เวลาหมุนพวงมาลัย จะได้ชดเชยนะครับออปชั่นผมอยากให้ลูกค้าใช้ เต็มๆนะครับเดี๋ยวผมยังไม่ได้ต่อสายไฟนะครับให้มาดูรายละเอียดกัน นะครับผมอยากได้ออปชั่นให้ลูกค้าเต็มๆไปเลยนะครับผม หมุนพวงมาลัย warm เช้าตอนเครื่องเย็น นู่นนี่นั่นแล้วก็ออกซิเจนเซนเซอร์ก็ต้องหาให้ครบนะครับท่อนงท่อน้ำ ผุก็พยายามหามาเปลี่ยน ให้มันสมบูรณ์ได้มากที่สุดนะครับลูกค้าเอาไปใช้จะได้ใช้กันคล่องๆยาวๆนะครับผม O-ring ผมเปลี่ยนให้แล้วนะครับ O-ring ตรงเนี้ยที่มันรั่วซึมเนี่ยเป็นเก็บทุกคันเลยนะครับสังเกตดูนะครับ O-ring ตัวละ10 บาทนะครับเนี่ยตัวละ5 บาท10 บาทจะมีตรงนี้ตัวนึงแล้วก็ปลายตรงนี้ตัวนึงนะครับ1 2 3 ตัวนะครับ ที่แถว power เนี่ยที่มันรั่วเละเทะเนี่ย ที่มันรั่วสะสมมานานเนี่ยนะครับผมก็เปลี่ยน O-ring ให้แล้วเดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดให้ นะครับ กล่องชุด O-ring ของผมมีนะครับ พร้อม service ให้ลูกค้าได้ เก็บทุกคันนะครับแต่ผมขอเวลาแค่นั้นเอง นะครับ ท่อน้ำต่างๆโอเคเดี๋ยว ประกอบกันไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับออกซิเจนเซนเซอร์หลังจากที่ตัดต่อมาแล้วนะครับผม ตัดต่อ เรียบร้อยนะครับเป็นหัวฉีดแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน ข้างบนก็จะได้ประมาณนี้เลยนะออกซิเจนเซนเซอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ออกซิเจนเซนเซอร์นะครับเดี๋ยวจะมีแผ่นปิดอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยเก็บรายละเอียดไปทีละนิดนะครับ ผมพ่นสีให้แล้วอันนี้นะครับตั้งวาล์วให้แล้วเรียบร้อย นะครับก็ พยายามประกอบไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเหลือแต่ วาล์ว อันนี้ไม่มีวาล์วมาด้วยนะไม่มีวาล์วมาด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวประกอบไปเรียบร้อยก่อนนะครับลิ้นปีกผีเสื้อ ประกอบให้เรียบร้อยนะครับคอยแยกนะครับผม จานจ่าย นะครับใส่เรียบร้อยนะครับสายหัวเทียนเรียบร้อย นะครับเรื่องรอบเดินเบาผมแปลงแวคคัมไป อย่างถาวรเลยนะครับไม่ต้องกลัวแล้วรอบเรื่องรอบเดินเบานะครับ แล้วก็เหลืออื่นๆยังมีอีกพวกปั๊มติ๊กด้วยนะ แล้วก็น้ำมันนี่ดูกรองน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกรองเบนซินก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ของเดิมคาบูจะไม่มีนะคาบูจะเป็นกลวยน้ำมันใสๆนะครับคาบูอันนี้ผมต้องมาใช้เครื่องมือบานแป๊บอีกนะเครื่องมือมาบานแป๊บเพื่อให้ขันนี่ได้นะครับ เพื่อกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับเลี้ยงรอบเดิมเบาเกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับตัวชดเชยไม่ต้องกลัวนะครับ ผมทำให้เรียบร้อยนะครับผม ก็หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยก็ดูกันคร่าวๆก่อนนะอันนี้เดี๋ยวค่อยมารีวิวแบบว่าตอนจบอีกทีนึงนะครับ อันนี้แมปนะครับตัวสั่งจ่ายน้ำมัน นะครับ ฝาวาล์วนะครับฝาวาล์ว มันจะกลับกับไอหัวฉีดนิดนึงนะครับตัวหายใจตรงนี้ปกติจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัว จะมีวาล์วหายใจปกติจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับยาไอ แล้วก็มาเสียบท่อนี้นะครับปกติมันจะอยู่อย่างนี้เสียบท่อนี้นะครับอันนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับก็ ผมว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวอื่นๆก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดให้อีกทีนะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้คาบูแปลงเป็นหัวฉีดนะครับผม คันนี้วาล์วน้ำไม่มีมานะ แล้วก็พัดลมก็ต่อตรงมาด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆอันไหนทำได้ก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับผม นี่ท่อแป๊บต่างๆก็ดูกันเอานะครับสายท่อน้ำก็วนเข้าหาลิ้นปีกผีเสื้อ นะครับเข้ามาแล้วก็ออก นะครับผมก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเหลือไอ้นี่อีก สายคันเร่งนะครับสายคันเร่งก็ใช้ไม่ได้นะของคาบูของหัวฉีดก็ใช้ไม่ได้นะครับผม ของหัวฉีดกับคาบูก็ไม่ได้ด้วยนะครับ โอเคครับ อันนี้สายของคาบูนะครับได้ปลดออกไปแล้วนะครับสายคันเร่งนะสายคันเร่งก็ไม่เอาละ โยนทิ้งนะครับสายของหัวฉีด มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะมีตัวล็อก นะครับใช้หัวฉีดใส่เรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณนี้ให้ดูกันคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ให้ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดอื่นๆจากพวกชุดสายไฟปั๊มติ๊กนะครับ ชุดสายไฟปั๊มติ๊กอีกนะครับจากถังนะครับ ก็ให้ดูกันประมาณนี้นะครับ เรื่อง เดินสายไฟอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำคัญนะครับอุปกรณ์สำคัญต่างๆพวกเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมันต้องมีมาครบทุกอย่าง หัวฉีดมายังไงก็มาอย่างนั้นเด๊ะๆนะครับผมแม้กระทั่งกรองเบนซิน นะครับ มายังไงก็ต้องมาอย่างนั้นเด๊ะๆนะครับผม นะครับปั๊ม power นะครับหมุนพวงมาลัยชดเชยนะครับก็มาให้ครบนะครับ มาให้ครบเดี๋ยวชุดสายไฟต่างๆพวกนี้เดี๋ยวผมดูให้นะครับเวลาเปิดแอร์เดี๋ยวจะให้พัดลม ตัวนู้นทำด้วยนะครับจะไม่ต่อตรงนะครับเดี๋ยวรายละเอียดค่อยเก็บไปกัน วันละนิดวันละหน่อยนะครับผมแมปตัวสั่งจ่ายน้ำมันใส่เรียบร้อยนะครับโอเค นะครับเหลือทางเดินน้ำมันอีกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเก็บรายละเอียด ลองขับลองเทสนะครับผม ประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม